คุณพ่อ
จ๋า
เนี่ยเมื่อกี้นี้หนูสั่งของไป คิดว่าของมันจะมาส่งหรือยัง
ค่ะ
น่าจะมาแล้วเนาะ ติ้งนอง ใครมา พัสดุเหรอ
มาหาใครคะ
เอ้า ไม่เห็นมีใครเลย เอ๊ะ นี่กล่องอะไรอ่ะ พัสดุนี่นา หูพัสดุมาแล้วเย่ ดูสิมีของครบไหม หู หูฟังรุ่นใหม่ก็มี หู ตั้งห้าสิบบาทแน่ อันนี้เหมือนกัน หู มีของแถมด้วย หูดีจังอ่ะ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเอาไปถูตัววางไว้ก่อนละกัน
เราช่วยกันปิด
หู อุ้ยสวย สวยไหมคุณพ่อ
สวยมากเลยใครดีออกแบบเนาะ
เนาะสวยอ่ะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยด้วยอ่ะ
แปลว่าปาจะกินนอน
เพิ่งซื้อมา โห สวยจริงๆ เฮ้ยไม่ของปลอมด้วยนะเนี่ย
ฮัลโหลครับอ๋อแป๊บหนึ่ง
อุ๊ย
สองนาทีกำลังเดินไป
เพลงนี้ดีจัง งั้นเดี๋ยวเปิดเพลงหน่อยดีกว่า เปิดช่องปีชาพิลสุวรรณดีกว่า และเดี๋ยวก็เปิด <laughs> งั้นเดี๋ยวเปิดช่องปีชาพิลสุวรรณเสร็จ แล้วเดี๋ยวเปิดช่องสุภาพรคำแก่นคุณดีกว่า ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe โห เพลงนี้ดีมาก วันฮาโลวีนเลยด้วย แต่งชุดนางเงือกสวยมากเลย ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ โห ค้างเลย
อืม ขนมควรจะไปไว้ไหนอะลูก
หูพ่อซื้อขนมมาเหรอ หนูทดลองเล่นเพลงแล้วเนี่ย เล่นดีมากเลยอ่ะคุณพ่อ
อืม อืม
หูตั้งเยอะตั้งแยะแน่
หาดูสิหาที่ มีไอ้นี่ด้วย นี่
หู
โซโคล่าโซดาอะไรนี่
อยากกินน่ะ งั้นเดี๋ยวเช็คคิวตัวเองหน่อยดีกว่า หุยตั้งห้าหกคนแน่ เจ๋งจังเลย อุ๊ย หูตั้งสามเก้าคนแล้ว สี่สิบคน ดีจัง แต่วันนี้
มีไอศครีมแล้วนะลูก
ค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันฮาโลวีน เมื่อวานเป็นวันฮาโลวีนนี่นา เอ๊ะ แต่เราก็ทำไปแล้วนี่นา ช่างมันเถอะ
มีโคล่ากับโคนนะลูก
ค่ะ หู เยอะจนดูไม่ถ้วนเลยนะเนี่ย เยอะมากมาก สนุกด้วยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จสักที วันนี้เป็นวันดีที่สุดเลย ของมาส่งก็ยังดี งั้นเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนดีกว่า เผื่อแบต หมด เรียบร้อย เสร็จแล้ว โห สนุกมากวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ